ดีค่ะพี่น้อง มามื้อนี้สิพามาเก็บดอกกระจ่อน ดอกผักกระจ่อน ดอกผักกระจ่อนก็งามงามจ้ะพี่น้อง เก็บไปบางสองสามมื้อหั่นล่ะ แต่ว่าก็งามขึ้นอีกคือเก่า งามคักงามแน่ ข่อยละสะออน เก็บบ่หวาดบ่ไหว เก็บแล้วก็เก็บอีก เก็บบ่ามือเจ็บพี่น้อง บ่ามือเจ็บ ผักกระจ่อนของเฮา ปลูกไว้บ่หลายดอก ปลูกไว้สองหนาน ว่าสิปลูกกินซื่อๆ แต่ว่ามันหังได้ขายเนาะพี่น้อง กินบ่ทัน เพราะว่าอยู่กันสองคนตายาย ลูกก็บ่อยู่นำ ลูกก็ไปเฮ็ดงานกันเบิด ก็เลยกินบ่ทันกระจ่อน ผักกระจ่อน ก็เลยเหี่ยว มื้อเช้านี่บ่ได้เก็บ ว่าสิเก็บตอนแลง ก็เลยมาเก็บตอนแลงพี่น้อง นี่ดอกกระจ่อนของเฮา งามงาม เด็ดไปหลายหุ่นหลายนั่นแล้ว เป็นตอที่สอง ตอที่สามแล้วพี่น้อง นะ โอ้ ต้นนี้คือใหญ่คืองามแท้ มันเป็นพันธุ์หยัง มันคืองามแท้ เก็บไปหลายแล้ว เก็บส่งร้านค้าเพิ่น ร้านค้าก็อยู่กับบ้านนี่แหละ บ่ได้ไปตลาดยากดอก ส่งร้านค้า ร้านค้าเพิ่นก็สิเอาดีอยู่ ร้านค้าก็มีสองสามร้านพุ้นล่ะ อยู่บ้านเฮา ส่งร้านนั่นร้านนี่ ก็พอได้อยู่ เฮ็ดกำละ 10 บาท ขายบ่แพง กำละ 10 บาท อันไปส่งเพิ่นกำละ 8 เพิ่นก็รับกำละ 8 บาทพี่น้อง ไปส่งก็กำละ 8 บาท พอได้ค่าขนมโรงเรียนของหลาน อันนี้เป็นตอ ก็อ่อนดีดี ตอเพิ่นเก็บไปหลายชุดแล้ว ตอสองตอสามแล้ว เป็นแหนงมัน แหนงก็อ่อนดีดี พุ่นนะ งามก็งาม ว่าสิปลูกกินซื่อๆ แต่ว่ามันกินบ่ทันก็เลยเก็บไปขายนำ เก็บไปขายร้านค้า พอได้ค่าขนมหลาน โอ้ย สายยางพานต้น สายยางพานล่มเป็นราวไปเลยบัดนี้ ดอกจนว่ายาว บ่ได้เก็บมื้อเช้านี่ ว่าสิเก็บมื้อเช้านี่ หดสวนแล้วก็เลยออกไปเลย บ่ได้เก็บ แดดก็ฮ้อนฮ้อน เก็บผ้าแดด แดดก็ฮ้อน แดดยามมื้อแลงก็ยังฮ้อนอยู่ แดดยามมื้อแลงก็ฮ้อน นะ ดอกอ่อนเอเล่ งามดอกกระจ่อน ยังเออเฮ้อเต็มสวนอยู่ สองสามมื้อเฮาก็เก็บเทื่อหนึ่ง มื้อสองมื้อเก็บเทื่อหนึ่งก็ยังยาวอยู่ ดอกเหลืองเออเฮ้อ เสียงข่อยหักโลดดังโปะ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 อยู่ อ่อนคักอ่อนแน่ พุ้นเนาะ แขนงก็ใหญ่เด้อค่ะ เป็นแขนง แล้วก็แขนงใหญ่ๆ แขนงใหญ่ แขนงอ่อนดี งามงาม ยอดอ่อนเอหลี ขนาดเป็นแหนงเนาะนี่เนาะ แต่ยังงามแต่ยังอ่อน แหนงนี่คือแข็งแท้ แหนงที่สอง แหนงที่สามเนาะ อันนี้เป็นตอที่สอง ที่สาม ที่สี่ ที่ห้าแล้ว แต่ยังงามยังอ่อนคือเก่า บ่แม่นตอสองเด้ ตอสาม ตอสี่แล้วพี่น้อง แต่ว่าหางยอดกะอัวกะอ่อนคือเก่า มันงาม มันอ่อน มันอัว ข้อยละอ่อนซ้อน อ่อนซ้อนผักเจ้าของ อ่อนอัวคักแน่ ปลูกกินว่าซั่น แต่ว่ามันกินบ่เบิด อยู่สองเฒ่าเนาะ ลูกหลานก็บ่ ลูกก็บ่อยู่นำ ลูกอยู่นำเขาก็กินดีดี ปลูกผักเขาก็กินดี กินผักดี งามคักงามแน่ พุ้นทางพุ้นก็มี ทางนั้นเป็นผักสลัด ผักสลัดก็สวดเจ้งเพ่งอยู่ เอา ต้นก็ลุกขึ้นมานำบัด ลุกฮอดต้นขึ้นมานำ ถอนต้นขึ้นมานำเลยบัด นี่ น่ะ ดอกอ่อน ดอกอัว ดอกงามคัก ส้มดอกกระจ้อน